สวัสดีค่ะ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายสามตัว ตรง มาจัดให้ท่านผู้ชมค่ะ สามตัวตรงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางจ้าหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดจ้า สามตัว ตรงกันโต๊ดไว้ด้วยนะ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยที่สิบหกธันวา สาม ตัว ตรงตรง สี่หาง หกเก้าสอง หก เก้าหนึ่ง เก้า สองหนึ่ง หก สอง หนึ่ง มักบอพี่น้อง สองตัว หกเก้า หกสอง เก้าสอง เก้าหนึ่งหกหนึ่ง สองหนึ่งแค่นี้แหละพี่น้อง ลงแนวทางให้พี่น้อง หวยมีที่ไปที่มา ตัวที่เด่นให้ก็คือ ตัวนี้เด้อพี่น้อง นี่สี่หาง เน้นให้เก้าหนึ่ง ตัวนี้ก็หก เก้าหนึ่ง หกสองหนึ่ง นี่ละ ตัวนี้ก็เน้น เท่านี้ละพี่น้อง เหลือนี่ก็จัดเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ แต้ม ศูนย์ หก เก้า ตัวนี้ติดแต้มหก ตัวนี้ติดแต้มเก้าเด้อหกกับเก้า นี่ก็เลยเน้นให้นี่พี่น้องแต้มติดแต้มตัวนี้ก็ติดแต้มแต้มศูนย์ ตัวนี้ติดแต้มศูนย์ นั่นละ ที่ว่าเน้นให้นี่คือมันติดแต้มค่ะพี่น้อง หวยออกมือนี่พี่น้องโค้งสุดท้ายเด้อ โค้งสุดท้ายให้ไปแค่นี้แหละพี่น้อง ชอบกระจัดคัดกระพาน หวยเป็นเพียงแนวทาง รัฐบาลไทย อืม แนวทางเด้อพี่น้องเด้อลงแนวทางให้เด้อ สิบหก สี่หางนะคะ สองสี่ สามตัวเนี่ยสี่หางเนี่ย อันนี้ตัวเน้นจ้า อันนี้ก็ตัวเน้นนะ ตัวเน้นอ่ะ เน้นให้ เน้นให้แต่ไม่ให้ดาว แนวทางลงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อืมเลขปฏิทินก็ลงไปให้แล้วล่ะค่ะ ลงไปตะไลมือแล้ว เลขปฏิทินก็เข่าสามสองเข่าหกสองอยู่เด้อ พี่น้องลงไปให้แล้วล่ะค่ะย้อนหลังไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอเลยจ้า โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยค่ะ ติดแต้มพี่น้องติดแต้มศูนย์ ตัวนี้เก้าศูนย์นี่ติดแต้มศูนย์ อันนี้ก็ติดแต้มหก ตัวนี้ก็ติดแต้มเก้านะตัวนี้ไม่ติดเนาะ ติดแค่นี้ สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ฝากกดติดตามช่องคำปิ่นพารวยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ